บ้านเร็วเข้า
ท้องฟ้าลุกเป็นไฟ
ชิ้นใหญ่ที่สุดของคลาร์กจะพุ่งชนโลกอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากคุณได้ยินเสียงประกาศนี้โปรดหาที่หลบภัยทันที
นั่นมันเกิดอะไรขึ้น
หากคุณได้
Earthquakes, fires, tsunamis.
Preparations now. Jack, all you have is a theory.
It's been raining like this for three days now.
It's the end of everything.
Beginning. Beginning of everything.
สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะคะ จากคลิปตัวอย่างหนัง The Greenhouse ที่เพิ่งได้รับชมกันไป ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้และทำความรู้จักกับภาวะเรือนกระจกและแนวทางการแก้ไข ไม่ให้อนาคตโลกของเราเป็นแบบในตัวอย่างหนังกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มที่ได้จัดทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ หนึ่ง นายณัฐนันท์ รุนแสงเลขที่สี่ สอง นายพิมพจน์นวลนิ่มเลขที่ห้า สาม นางสาวกติยาอยู่คงเลขที่สิบแปด และ สี่ นางสาวธนิสราชูบัวเลขที่สิบเก้าค่ะ
ปรากฏการณ์เรือนกระจกคืออะไร คำว่าเรือนกระจกหรือกรีนเฮาส์หมายถึงอาณาบริเวณที่ปิดล้อมด้วยกระจก หรือวัสดุอื่นซึ่งมีผลในการเก็บกักความร้อนไว้ภายใน ประเทศเขตหนาวนิยมใช้เรือนกระจกในการเพาะปลูกต้นไม้ เพราะพลังงานแสงอาทิตย์สามารถผ่านเข้าไปภายในได้ แต่ความร้อนที่อยู่ภายใน จะถูกกักเก็บโดยกระจกไม่ให้สะท้อนหรือแผ่ออกสู่ภายนอกได้ ทำให้อุณหภูมิของอากาศภายในอบอุ่น และเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช แตกต่างจากภายนอกที่ยังหนาวเย็น นักวิทยาศาสตร์จึงเปรียบเทียบปรากฏการณ์ที่ความร้อนภายในโลก ถูกกับดักความร้อนหรือก๊าซเรือนกระจกเก็บกักเอาไว้ ไม่ให้สะท้อนหรือแผ่ออกสู่ภายนอกโลก ว่าเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจก Greenhouse Gases หรือเรียกโดยย่อว่า จี เอช จี จี เอช จี คือก๊าซในบรรยากาศของโลกที่ดูดซับและปลดปล่อยรังสีอินฟราเรดร้อนออกมา โดยบางส่วนจะออกสู่ห้วงอวกาศ แต่บางส่วนก็จะสะท้อนความร้อนจากชั้นบรรยากาศกลับสู่พื้นผิวโลก เรียกว่าปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจก หรือ Greenhouse Effect การพัฒนาเศรษฐกิจทางด้านอุตสาหกรรม และการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีผลต่อการเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจกสู่บรรยากาศมากขึ้น ก๊าซเรือนกระจกที่ควรรู้จักคือ หนึ่ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซที่เพิ่มในบรรยากาศตลอดเวลาจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และการทำลายป่าไม้ สอง ก๊าซคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งจะลดปริมาณโอโซนในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ ที่ทำหน้าที่ดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตที่มาจากดวงอาทิตย์ ไม่ให้ผ่านทะลุมายังพื้นโลก นอกจากนี้ยังมีก๊าซเรือนกระจกอื่น ๆ ที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น เช่น ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ และโอโซน
ครับ สาเหตุของก๊าซเรือนกระจกนะครับ ก๊าซเรือนกระจกมีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ Natural Greenhouse Gas เช่น ไอน้ำ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจของสิ่งมีชีวิต เป็นต้น และก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมของมนุษย์ หรือเรียกได้ว่าเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์สร้างขึ้น Anthropogenic Greenhouse Gas เช่น ก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ถ่านหินในกระบวนการผลิตไฟฟ้า การเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงในรถยนต์ กระบวนการหมักของจุลินทรีย์จากน้ำในนาข้าว กระบวนการในภาคอุตสาหกรรม เช่น การผลิตปูนเม็ด กระบวนการทางเคมีต่างๆ สารทำความเย็นในเครื่องปรับอากาศ แอร์รถยนต์และกระบวนการทำความเย็นในอาคาร เป็นต้น
วิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ผลกระทบของปรากฏการณ์เรือนกระจก ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด องศาเซลเซียสต่อระยะ สิบ ปี ทำให้น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เป็นสาเหตุให้เกิดการพังทลายบริเวณชายฝั่ง เกิดการรุกล้ำของน้ำเค็มในผิวดิน แม่น้ำ พื้นที่ไร่นา รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศในเขตเมืองหนาว ฤดูหนาวจะสั้นฝนตกมากขึ้น ฤดูร้อนจะยาวมากขึ้น อากาศจะร้อนและแห้งแล้ง ส่วนเขตร้อนและเขตกึ่งร้อนบริเวณที่แห้งแล้งจะแห้งแล้งมากขึ้น ดินเสื่อมคุณภาพมากขึ้น บริเวณที่ชุ่มชื้นจะมีฝนมากขึ้น พายุรุนแรง และเกิดอุทกภัยบ่อยขึ้น ก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านเกษตรและอุตสาหกรรม ชายทะเล ทำให้มีการระบาดของศัตรูพืชมากขึ้น สิ่งมีชีวิตต่างๆ ถูกทำลายไปจากโลก อาหารจะขาดแคลน จึงมีการเคลื่อนย้ายพื้นที่เพาะปลูกไปยังที่เหมาะสม และความร้อนที่เพิ่มขึ้น ทำให้มนุษย์เป็นมะเร็งที่ผิวหนังมากขึ้น
สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ เราทุกคนสามารถช่วยลดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้ โดยการลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากถ่านหินน้ำมัน และใช้พลังงานทดแทนในรูปอื่น ซึ่งเมื่อเผาไหม้แล้วไม่ควรปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ ลดการตัดไม้ทำลายป่า ส่งเสริมให้มีการใช้วัสดุอื่นทดแทนไม้ รวมทั้งการวิจัยหาพันธุ์พืชที่ทนความแห้งแล้งได้ดี และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว มีช่วงอายุการเก็บเกี่ยวระยะสั้น เพื่อปลูกทดแทนป่าที่ถูกทำลายไป การนำกระดาษหรือภาชนะบรรจุอื่นๆกลับไปใช้ใหม่ พยายามซื้อสิ่งของที่มีอายุการใช้งานนานๆ ลดระดับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าลง จะช่วยลดการใช้พลังงานของโลกอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ